มาตัดนางหวานค่ะ นางหวาน <laughs> เช่น นี่ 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 สองตัวนี้ลุยค่ะ ดูเขาลุยจนเละเทะเลย โอเค นี่ค่ะ นางหวานเยอะแยะเลย พอแล้วครับ <laughs> โอ้ ไม่โหดด้วย ไม่โหดด้วย ผมไม่โหดเลย ผมวิ่งหนี ตัดนางหวานไปแกงใส่ค่ะ ใบแมงลักเราก็มี นางหวานสวยๆเลยค่ะนี่ โอ้ มีต้นสวยๆเลย แกเพิ่งตัดไปเมื่อวานนี่ มาปอกนางหวานกันจ้า นี่ค่ะ นางหวานมีแต่ลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ นางหวานค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะ ประมาณนี้ นางหวานจ้า อันนี้จะลอก เอาสีเขียวๆออกเลยนะคะ ไม่เชิงลอกหรอก เหมือนปาดอะ นี่จ้า ได้เป็นกะละมังละ เกือบเต็มกะละมังแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะจ๊ะ เก็บใบย่านางกันนะคะ ใบย่านางไปคั้นสดๆเองจ้า เนี่ยค่ะ แหล่งใบย่านางนะ เก็บมาได้แล้วค่ะ ใบย่านางจะมาขยี้เอง พอดีเครื่องปั่นเขาเสียจ้ะ ขยี้เอง แล้วเราก็ต้มน้ำทิ้งนะคะ ต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งค่ะ ช่วงระหว่างนี้ก็จะไปคั้นใบย่านางก่อนจ้า เนี่ยค่ะ มันออกน้ำสีชมพูชมพูนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็ไปแกะหอม ตำพริก คั้นน้ำย่านางก็ได้แล้วจ้า ใบย่านางที่คั้นจ้า ใบย่านางคั้น กรองน้ำใส่หม้อแล้วนะจ๊ะ ตำพริกแห้งกับหอมแดงจ้า เดือดผุดๆเลยจ้า จะแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ อันนี้แกงลองดูนะ ครั้งแรกในชีวิตจ้า ลองดูค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ใส่แต่ตัวค่ะ น้ำไม่ต้อง มาโคเลสักหน่อย ก็จะใส่ใบแมงลักลงไปจ้า ข้างบ้านเขาสร้างนะคะ สร้างบ้านค่ะ กำลังสร้างบ้านจัดสรรอีกสองหลังนะจ๊ะ ก็เลยจะเสียงเจียเจียหน่อย เนี่ยค่ะ ปิดไฟแล้วจ้า จะปิดไฟแล้วจ้า มาเด้อ แกงนางหวานครั้งแรกในชีวิตใส่ปลากระป๋องค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ นี่หอมๆเลยค่ะ ใบย่านางสดๆ คั้นใหม่ๆ รสชาติได้เลยค่ะ เค็มเปรี้ยวออกหวานหน่อย หวานตามนะจ๊ะ หวานตาม นางหวานค่ะ นางหวาน ไม่มีพริกลูกโดด อันนี้คือขาดพริกลูกโดดอย่างเดียวเลยค่ะ แซ่บๆ จ้า มาจ้า ได้เวลา มาจ้า ได้เวลาทดลองฝีมือ ชิมฝีมือนะคะ ครั้งแรกในการแกงนางหวานนะจ๊ะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ อร่อย อร่อย อย่าลืมใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ แซ่บๆ จ้า